สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินเมนูง่ายๆเลย ลูกชิ้นทอดกรอบๆเลย แล้วก็มีฮอทดอกอันนึงนะจ๊ะจินเข้าไปในหมู่บ้านเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็จะมีแตงกวาอ่อนๆเลยโอ้ยมา เดี๋ยวนะจินจะเทน้ำจิ้มราดเลยจ้ะแต่ว่าจินราดไปหน่อยนึงละ แล้วจินจะราดนะจ๊ะเนาะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อมามากินนำกันเลยจ้า แกะถุงยังบ่ทันได้อยู่พี่น้อง คือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยนะจ้านี่ไงน้ำจิ้ม ราดๆลงไปเลยจ้าโอ้โห ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลยพี่น้องคนนะ <laughs> นี่แหละมันถึงแซ่บ มากินกันเลยจ้ะ ฉ่ำๆไปเลย อืมแตงก็ อ่อนๆเลยจ้ะ <laughs> มากินกันเลยจ้าลูกชิ้นเขาแซ่บๆเลยพี่น้อง อร่อยมากๆอืม กินจนอ้วนแล้วจ้ะ มื้อนี้จินตั้งแนวนอนแล้วจ้ะ รู้สึกว่า เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึงเด้อจ้ะ เสียงมันดังดังดัง มากินกันเลยยั่วๆเลยจ้าน้ำจิ้มยั่วๆเลยจ้า อืม กินจนอ้วนแล้วพี่น้อง ลูกชิ้น สาหร่ายหรือยังไงแหละเพิ่นแต่ว่าแซ่บๆเด้อจ้ะ อืม อืม ฉ่ำเลยจ้ะ อร่อยอร่อยเลยพี่น้อง กินกับแตง อันนี้มันเป็นฮอทดอก เป็นไส้กรอกใหญ่ น้ำจิ้มเขาแซ่บแต่เนี่ย อร่อยมากเลย มาเด้อจ้ะพี่น้อง อืมอืม น้ำจิ้มสุดยอดเลย นัวๆเลย ฉ่ำๆเลย เฮ็ดให้มันเข้ากันนะจ๊ะ อืม ไปข้างนอกก็ย้านแต่โควิดนะจ๊ะเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ต้องไป เพราะมันบ่มีหยังกินก็ต้องไปเนาะพี่น้องเนาะ กินอ้วนอ้วน มาจ้ายั่วๆจ้า น้ำจิ้มฉ่ำๆเลยจ้า อืม แกงก็อ่อนๆเลยพี่น้อง อืม กินกินจนอ้วนเลยพี่น้อง อร่อยมากๆอืม เพิ่นขายอยู่ในหมู่บ้านจ้ะ ติดกับเซเว่น ขายดีดี ขายดีมันมีเจ้าเดียว แต่มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะจ้ะ แตงกะหวานหวาน สดสด มื้ออื่นจินก็ได้ไปฉีดวัคซีนจ้ะ วันที่ยี่สิบแปด ประมาณ บ่ายสามโมง เสียงรถดังๆพี่น้อง มอเตอร์ไซค์นี่บิดเลย ฮอทดอกก็แซ่บด้วยกัน คลิปมันยาวแล้วจ้า จินยังบ่อิ่มเดี๋ยวจินจะกินต่อเนาะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องจินพาแซบนี่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้จินเด้อค่ะ ช่องน้อยๆ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจั่งใดจินก็สิแวะไปหาทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะ ทุกหลังคาเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าถิ่มกันเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ